โกดังสินค้านำเข้าเจ้าดังที่เขาขายของราคาถูกเวอร์ เป็นสินค้ามือหนึ่งที่ราคาเริ่มต้นแค่หลักสิบที่สำคัญคือเขาเติมของใหม่ทุกวัน มีสินค้าให้เลือกมากมายหลากหลายเลยทีเดียวครับ มีทั้งแบบขายปลีกขายส่งตามผมมาดูกันเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่โกดังหนิงฟูนะครับ สาขานี้เขาจะอยู่ในปั๊ม CALTEX ท่ารั้ว ตรงนี้เป็นสินค้าจัดโปรโมชั่นเหลือแค่ ยี่สิบ บาท เครื่องประดับต่างๆ พวกแหวนก็แค่ ยี่สิบไม่ว่าจะเป็นสร้อยต่างหูทุกชิ้นก็แค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น เคสโทรศัพท์ทุกรุ่นก็ ยี่สิบสายคล้องสินค้าเบตเตอร์เลตบอกเลยว่าถูกมาก กระเป๋าตังค์กระเป๋าใส่บัตรก็ใบละ ห้าสิบ เอง หมวกใบละ แปดสิบ บาททุกใบ ซื้อไปใส่กันแดดสงกรานต์นี้กันได้ แว่นตาก็แค่อันละ แปดสิบ บอกเลยว่าใส่แล้วจะดูเท่มากๆ นาฬิกาสวยๆหรูๆเริ่มต้นแค่เรือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เสื้อผ้าที่นี่ก็เริ่มต้นแค่ ห้าสิบ บาทเอง เสื้อแบบนี้ตัวละ ห้าสิบ มีทั้งของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิง มีให้เลือกหลายแบบเลยขนาดสูทใส่ทำงานก็ตัวละ ห้าสิบ บาท ผ้าเด็กน่ารักน่ารักเริ่มต้น ห้าสิบ บาทคือมีเพียบ หรือจะเป็นชุดเดรสแบบนี้นะครับก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเอง กางเกงเขาก็มีนะครับเริ่มต้นตัวละ ห้าสิบ มีทั้งกางเกงยีนกางเกงขายาวขาสั้นก็มี รองเท้าก็เริ่มต้นแค่ แปดสิบ บาท มีทั้งรองเท้าแตะรองเท้าส้นสูงสวยๆหรูๆแบบสุภาพแบบแฟชั่นก็คือมีครบ แล้วก็ยังมีรองเท้าผ้าใบรองเท้ากีฬารองเท้าคัชชูรองเท้าหนังแบบนี้ก็แค่ร้อยสองร้อยเอง กระเป๋าสะพายสวยๆ luxury แบบนี้ก็เริ่มต้นแค่ ห้าสิบ บาท หรือจะใบใหญ่ๆแบบนี้ก็แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เองทุกคน เข็มขัดก็มีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มา เขาขายราคาเริ่มต้นแค่หลักสิบแต่เราได้ของคุณภาพกลับไปบอกเลยว่าคุ้มของเล่นเด็กก็มีนะครับมีให้เลือกซื้อได้หลายอย่างเลย แล้วที่นี่ก็ยังมีแบบขายส่งยกกระสอบ แล้วก็แบบขายส่งยกลังแบบนี้ด้วยนะทุกคน ร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็น อยู่ในปั๊ม CALTEX ท่ารั้วสันกำแพงเชียงใหม่นี่เอง แล้วมาช็อปกันนะครับ